เราจะมาดูก้ามเบรกกันนะคะ ตัวนี้กล่องเขาชำรุดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะใช้ได้กับรุ่น อิซูซุ นะคะ รถ อิซูซุ นะคะ รุ่น หน้าหลังนะคะ หน้าหลังนี้จะใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังของ เค เอส ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดหนึ่งจะมีสี่ชิ้นนะคะ คือถ้าถ้าข้างหน้าก็ใช้ สี่ชิ้นนะคะ ข้างละสองนะคะ ก็แล้วก็ตัวหลังนะคะ ตัวหลังจะใช้กับ ISUZU ELF NPR ห้าสิบเจ็ด นะคะ สามจุดสาม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะลงไว้ให้นะคะ แล้วก็ หลังนะคะ NKR เก้าสิบหก นะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของรุ่นนี้เดี๋ยวเราลงไว้ให้นะคะ